สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel ค่ะ ช่องแบ่งปัน ทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ วันนี้ก็จะมาติดซิปให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันนะคะ ติดซิปซ่อนว่าติดยังไงไม่ให้ซิปเขาย่น ก้นซิปไม่ย่น ไม่ยิ้มนะคะ เอาง่ายๆนะ เทคนิคการติดมาเริ่มกันเลยค่ะ ซิปเก้านิ้วนะคะสำหรับติดกระโปรง จะใช้คนละสี จะได้มองเห็นชัดๆนะเก้านิ้ว สิบหกนิ้ว ยี่สิบสองนิ้ว ทำ ทำเหมือนกันหมดนะคะ ในส่วนของการติดซิปซ่อน ตัวนี้จะเป็นเก้านิ้ว อันนี้สมมติว่าเป็นขอบกระโปรง เส้นขอบกระโปรง ขอบกางเกงนะคะ ซิปเก้านิ้ว ฉะนั้นเราจะต้องเหลือหางซิปเอาไว้อยู่ที่หนึ่งนิ้ว ในส่วนของช่างที่ชำนาญงานแล้วนะคะ เขาจะเหลือหางซิปเอาไว้อยู่ที่หนึ่งนิ้ว แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ จะต้องเหลือซิปให้เยอะหน่อย คือหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ จะได้ติดง่ายหน่อย จะได้ไม่ย่น ถ้าเราชำนาญแล้วเราค่อย ค่อยเหลือก้นซิปเอาไว้อยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ สำหรับมือใหม่ให้เหลือก้นซิปอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราเย็บล็อกเลยนะคะ เย็บล็อกเดินเส้นห่าง เส้นห่างไว้เลย เจ็ดนิ้วครึ่ง พอซิปล็อกเก้านิ้วเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เย็บได้ห่าง แล้วก็มาล็อกเอาไว้ตรงนี้ ตรงหัวซิปก็จะมีพลาสติกตรงนี้นะคะ สำหรับล็อกซิปนะ นี่ค่ะ จับวางไว้เลยค่ะ เราจะเย็บด้วยตีนผีธรรมดาก่อนนะ เย็บยึดก่อน นี่ค่ะ มองเห็นกันอยู่เนาะ นี่ค่ะ ตรงพลาสติกนะ วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เย็บเลย เราเย็บยึดไว้ก่อนนะคะ ให้ชิดนะคะ ตรงนี้ ให้ชิดกันเลยค่ะ ทำช้าๆก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่ ตรงนี้เราก็เลาะเอาไว้ตรงที่เปิดซิปเอาไว้นะคะ ผลักเขาค่อยๆผลักเขาขึ้นมา หัวซิปให้เขาขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ค่ะ หัวซิปให้เขาขึ้นมาข้างบนนะ ซิปนะคะ ทำไม ทำไมซิปถึงย่นตรงก้นซิป ทำไมก้นซิปถึงย่น แล้วก็หรือเรียกง่ายๆคือซิปยิ้มอ่ะเนาะ ตรงนี้เวลาเราเย็บตรงนี้สำคัญ เราจะต้องให้เข้าเสมอกันนะคะ เอาหัวซิปขึ้นมานะ นี่ค่ะ ให้เข้าเสมอกัน วางเข้าเสมอกัน วางเย็บ ค่อยๆจับนี่ค่ะ ให้เข้าเสมอกัน อย่าดึงนะคะ อย่าดึงให้เข้าเขย่งอย่างนี้นะ ให้เข้าเสมอกันอย่างนี้ อย่า อย่าดึงให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะทำให้ซิปย่นเวลาเราติดนะ นี่ค่ะ แล้วก็เย็บ หัวซิปเอาขึ้นมาไว้นะคะไว้ดึงค่ะ พอใกล้จะ สุดนะคะ ตรงหัวซิปขาวๆระวางให้ตรงกันนะคะนี่ค่ะ ให้ตรงกัน นี่ค่ะ วางให้ตรงกันเลยนี่ค่ะ นะแล้วเราก็เลาะออกได้ได้ ได้ห่างตรงนี้เราเลาะออกไปเลย นี่ค่ะ เราก็จะเหลือหางหางซิปไว้เยอะอย่างนี้เขาจะติดง่ายนะคะนี่ค่ะ เขาจะติดง่ายหน่อยแล้วก็จะมาเปลี่ยนตีนผีติดซิปซ่อน เปลี่ยนตีนผีติดซิปซ่อนนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะตีนผีติดซิปซ่อนอะของแต่ละ ของเพื่อนๆอะเวลาเราติดจักรเนาะเราติดจักรลงไปปุ๊บเนี่ย เข็มอะเข็มจักรถ้ามันลงตรงกลางตรงนี้พอดี ก็ก็ดีไปนะคะแต่ของเพื่อนๆบางท่านอ่ะมันจะเบียดซ้ายเบียดขวาบางท่านก็จะเบียดซ้ายเยอะบางท่านก็จะเบียดขวาเยอะ เราใช้เทคนิคเวลาถ้าเบียดขวาเยอะเนี่ยเราจะติดได้เฉพาะด้านซ้ายแล้วนะคะติดได้ด้านซ้ายฝั่งเดียวเดี๋ยวก็จะบอกวิธีให้นะแต่ของก้อยอ่ะมันตรงรูพอดีตรงรูนี้พอดีของเข็มจักรเวลาเราเย็บนะ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาทีเดียว เดี๋ยวก็จะบอกวิธีนะ จักรของก้อยอ่ะ เขาตรงพอดี ตรงกลางพอดี ก็จะเย็บลงมาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้เลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหมายถึงยังไง คืออย่างนี้ค่ะเวลาเราจะเย็บซิปด้านซ้ายเราก็เย็บลงมาเลยข้างซ้าย ข้างขวาเราก็ใช้ข้างขวาเย็บเลยค่ะ เวลาจะเย็บนะคะอันนี้ของก้อยจะเย็บข้างซ้ายก่อน ให้เพื่อนๆใช้มือพลิกนะคะพลิกซิปเนี่ยเขาจะเป็นร่องอย่างเงี้ยช่วยเขานะนี่ค่ะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะคะ นี่ค่ะค่อยๆเย็บ พอถึง ในส่วนที่เรา เราเหลือหางซิปเขาไว้เยอะมันก็จะง่ายตรงนี้แหละค่ะเวลาเราติดเขาไม่ย่นนี่ค่ะเราเปิดมาเห็นไหมมีเนื้อที่เยอะแยะเลยนี่ค่ะแล้วก็ย้ำย้ำเขานิดหน่อยพอนะคะ ในส่วนของ ตีนผีเราเบียดขวาเราจะเย็บได้ฝั่งเดียวคำว่าเย็บได้ฝั่งเดียวนี่คือเย็บอย่างนี้ทีนี้เราจะต้องหันมาด้านนี้แล้วนะคะ ในกรณีที่ตีนผีเราเบียดข้างใดข้างหนึ่งเยอะไปอย่างเงี้ยเราจะหันมาอย่างนี้แต่ถ้าในกรณีที่รูเข้าตรงกลางของเข็มตรงกลางของตีนผีนะคะเราเราเย็บลงมาทั้งสองฝั่งซ้ายขวาได้เลยนะคะแบบนี้เลยในกรณีที่ตีนผีเราปกตินะ คือเข็มเราตรงกับ ตรงรูกลางพอดีอ่ะ นี่ค่ะเรา ลงมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ ก็จะดีหน่อย เราก็จะย้ำนะคะ ส่วนซิปที่เราเหลือเอาไว้นะคะที่เราดึงที่บอกว่าให้ดึงเอาไว้ข้างข้างบนนี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงเข้าขึ้นมานะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูข้างนอกกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะซิปไม่ย่นอันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ ทุกอย่าง เห็นไหมคะ ซิปไม่ยิ้ม ทำวิธีนี้ซิปไม่ยิ้มนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่งงนะในการที่เราติดตีนผีซิป อ่าอย่างที่ก้อยบอกอ่ะการเบียดซ้ายเบียดขวาถ้าสมมติว่าเราใส่ตีนผีจักเข้าไปปุ๊บเนี่ยกระจักถ้าเข็มตีจักตรงเนี้ย เขาลงลงตรงกลางเราก็สามารถเย็บซ้ายลงมาเย็บขวาลงมาได้ ลงมานะคะแต่ถ้าในกรณีที่เขาเบียดซ้ายไปเราก็ต้องเย็บข้างขวาเราเย็บข้างขวาได้ข้างเดียว ถูกต้องไหมคะถ้าเกิดเรามาเย็บข้างซ้ายเพราะเขาเบียดซ้ายมันจะทำให้เราเหยียบซิป เข็มจะเหยียบตรงตรงซิปแล้วซิปเราจะเสียเราใช้ไม่ได้ละเราจะต้องใช้วิธีเย็บข้างซ้ายขึ้นไป มาสู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็ย้ำทีนี้เราก็หันกลับ มาเย็บอย่างนี้ขึ้นมานะคะ เย็บกลับขึ้นมา ในส่วนที่เราหันกลับขึ้นมาจะเย็บได้ง่ายเพราะว่าเราเหลือห่างซิปเข้าไว้เยอะนะคะเพื่อนๆมือใหม่ลองดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองทำวิธีนี้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นซิปเก้านิ้วสิบหกนิ้วยี่สิบสองนิ้วใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ การเย็บซิปซ่อน โอเคนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ